โฟมเก่าเศษโฟมอย่าเพิ่งนำไปทิ้งนะครับ สามารถนำกลับมาทำเป็น กาวมหาอุด อุดสังกะสีอุดกระเบื้องได้ด้วยนะครับ
I can show you how. I can tell you want me. I can show you how.
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับ เจอกันอีกแล้วกับช่องพ่อเพลิน Channel นะครับ วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำกาวครับ กาวมหาอุด อุดสังกะสี อุดกระเบื้อง ด้วยสิ่งนี้ครับ นั่นก็คือ โฟมหรือว่ากล่องโฟมเก่าๆที่เราไม่ใช้นะครับ เราอย่าเพิ่งนำไปทิ้ง สามารถนำกลับมาทำเป็นกาวมหาอุด อุดสังกะสี อุดกระเบื้อง อุดพลาสติก ได้ด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับพ่อเพลินขอคนละ หนึ่ง Subscribe สั่นกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนคลิปดีๆของพ่อเพลินด้วยนะครับ ไปเลยครับ เราไปทำ กาวมหาอุดด้วยกล่องโฟม กันเลยนะครับ
นี่นะครับคุณผู้ชมครับเศษโฟมเก่าๆที่เราไม่ใช้เดี๋ยววันนี้เราจะนำมาทำกาวมหาอุด ก่อนอื่นนะครับให้เราหาภาชนะมาแล้วก็หาทินเนอร์มา ทินเนอร์จะเป็นตัวกัดโฟมนั่นเองครับ เราใช้ทินเนอร์หรือว่าน้ำมันเบนซินก็ได้นะครับแต่วันนี้เราจะใช้ทินเนอร์ในการทำให้โฟมของเราละลาย แบบง่ายๆครับนี่ครับเพียงเราจุ่มลงแค่นี้ครับ ทินเนอร์ก็จะทำปฏิกิริยาก็คือการละลายโฟมที่เราใส่ลงไป นั่นเองครับ นี่นะครับเป็นวิธีง่ายในการทำกาวมหาอุด โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อกาวให้ยุ่งยากครับ เพียงแค่เรามีเศษโฟมเก่าๆน้ำมันทินเนอร์ หรือว่า น้ำมันเบนซินที่เราไม่ใช้เราก็นำมาละลายเศษโฟมให้เป็น กาวมหาอุด แบบนี้ได้ด้วยนะครับ เราต้องการทำเยอะทำน้อย เราก็ทำได้ครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับประโยชน์ของเศษโฟมกล่องโฟมที่เราไม่ใช้ เราสามารถ นำกลับมาใช้ประโยชน์นั่นก็คือ การทำกาวมหาอุด แล้วก็ นำไปอุดต่างๆไม่ว่าจะเป็นสังกะสีกระเบื้องที่มีรอยรั่วรอยแตกรอยร้าว ก็สามารถอุดได้หมดนะครับ เมื่อเราได้กาวมหาอุดของเราแล้ว เดี๋ยวเราจะนำไป อุด รอยรั่ว สองสังกะสีที่เป็นรูแบบนี้ ได้เลยนะครับ เพียงแค่หนึ่งนาที หรือว่าไม่ถึงห้านาที เมื่อมันแห้งแล้วมันก็จะอยู่ตรงนี้แหละครับ มันไม่หลุดหรือว่ามันไม่รั่วอีกต่อไปครับ นี่นะครับเป็นวิธีง่ายๆครับในการทำกาวมหาอุด ไม่ว่าจะเป็นสังกะสีกระเบื้องรูเล็กรูใหญ่ รูแบบนี้ก็สามารถอุดได้เลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ในการทำกาวมหาอุดด้วยเศษโฟมเก่าๆที่เราไม่ใช้ในวันนี้ครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ คุณผู้ชมชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it out, take it out. I, I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it out, take it out.